ครับนี่ช่างแมวครับเอารถมาขึ้นแท่นแล้วครับถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะ มาละGPX ครับช่างใหญ่เราเอาอีกแล้วไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก่อนกัด700ตอนนี้300แล้ว เอ้ย3,000ไม่ใช่300มันต่างจังหวัดมันไม่มีศูนย์นะ ไม่สะดวกนะโอ้มดขึ้นนะGPX ขึ้นแท่นแล้ว โอเค ช่างเก่าเราอีกแล้วครับ ต้องทำยังไงบ้างในช่าง จัดชาร์จไปแล้วนะเดี๋ยวมัน <laughs> อ๋อมีชุดบล็อกนะครับ เบอร์อะไรช่าง
ไม่ใช่ตื่นเต้นงานบอกสีใหม่
เบอร์อะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกัน H6
อ๋อเบอร์ H6 นะครับทีนี้ถอดอะไรบล็อกอะไร
น้ำเฟืองท้ายครับ
เฟืองท้ายอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
โอเค
น้ำมันเฟืองท้ายกรอง
กอง
เนี่ยกรองน้ำมันเครื่อง
กองบินไอ้น้ำมันเครื่องเนี้ย
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ไอ้นี้ตัวอ๋อบล็อกนี่เบอร์อะไร
24ครับ
นี่เบอร์24นะครับเดี๋ยวเผื่อใครต้องใช้นะ ดูช่างไว้จะได้ซื้อกุญแจถูก โอเคหมุนออกซ้ายเนาะแป๊กเลย รถกำลังร้อนๆเลย เพิ่งขับมาจากนนท์นะ
อ๋อ
โอเค
ทำงานครับ
ใช่ใช่ใช่ ต้องไปซ่อมแอร์มา โอเค ดูน้ำมันก่อน อันนี้คือ เฟืองท้ายเหรอหรือน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อน้ำมันเครื่องอ๋อโอเค น้ำมันเครื่องกับกรองใช่ไหมตอนนี้
ต้องลองด้วยไม่งั้นลง
อ๋อมันจะลงขาตั้งนะครับ เทคนิคนะครับต้องลอง ด้วย โอเค ร้อนๆน่าจะไหลออกดีนะ อ๋อตอนนี้มีกรองอยู่ดูคราบสกปรก 3,000 กิโลนะปกติกิโลไอ้1,000 กิโลนะ
ใช่ครับ
ช่างแมวกลับต่างจังหวัดนะครับก็เลยต้องตามสเต็ปครับ วิ่งสวนบ้างวิ่งต่างๆบ้างนะครับ
อืม
พ่วงล้อข้างบ้างนะ
ดูในคลิปอยู่
<laughs> แรงแรง
ขับมีสาย
ต่อไป ไหนอีก
นี่ครับ
อ๋อน้ำมันเฟืองท้าย
ท้ายมันอยู่ด้านในหน่อย
อ๋อตัวนี้เป็นบล็อกหกเหลี่ยมเหรอ
ใช่ครับหกเหลี่ยม
อ๋อตัวนี้หกเหลี่ยมนะครับ อ๋อต้องหารองด้วยตรงโน้นนะครับ
ต้องลองแผ่นนี้ด้วยไม่งั้น
อ๋อต้องลองแผ่นนะครับอ๋อ
ใช่จะลงเข้าล้อครับ
ต้องมีลองเทคนิคนะต้องลองแผ่นด้วยไม่งั้นเข้าล้อเดี๋ยวยางลื่นอีก งานเข้านะครับ กางเกงยังเลอะอยู่เลยเนี่ยหกเหลี่ยมเบอร์อะไรไม่รู้
เบอร์6
อ๋อเบอร์H6 เบอร์ H6 โอเค
ครับผม
อ๋อนี่ก็มีโอลิงนะโอลิงทองแดงด้วยนะ
โคตรร้อนเลย
ร้อนไหม
ร้อนเลย
เพิ่งขับมาจากนนท์นะ
อือหือ
แล้วก็เอาจุกน้ำมัน
สดสด สดสดร้อนร้อนเลย
เครื่องออกนะครับเพื่อให้ไหลออกได้ดี โอเค เราจะวิ่งต่างจังหวัดอีกไงต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวจะเกิน overheat อีก
ต่อพ่วงข้างอีก
การขับใช้งานก็ดีนะครับทรงตัวดี โช้คนุ่มดีแล้วก็ไม่ค่อยร่อน
ไหวพริบต้องดีอ่ะ
ดีหมดดีหมด
อ่า
นิ่มดี ขับนิ่มดี ยอมรับเลยว่านิ่มดีครับนิ่มดีก็หน้าก็ไม่หนักไม่อะไรนะ ขับเร็วๆก็ไม่ส่าย แต่ข้อเสียสีดำต้องระวังหน่อยรถกลางคืนจะมองไม่ค่อยเห็น รถใหญ่จะมาชอบแอบมาข้าง
อ๋อทำ
ๆยังเหรอ
กองน้ำมันเครื่อง
อ๋อนี่กอง
ใช่ครับ
อันนี้บล็อกเบอร์อะไรอันนี้ถอดแล้วเหรอ
ใช่ครับเบอร์30ครับ
อ๋อเบอร์30นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้นะเมื่อกี้
เนี่ยครับแจแหวน
อ๋อประแจ อ๋ออันนี้กรองน้ำมันเครื่องโอเค
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค มีอะไรบ้างนะช่างมี กอง
น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย
เฟืองท้าย แล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง
ใช่
โอเคนะครับ step แรกนะครับ 1,000 กิโลแต่ช่างแมว overheat นิดนึงครับ มันไปต่างจังหวัด
GPX เลย
นี่น้ำมันของ GPX เลยนะครับนี่ ต้องใช้กี่ขวดเนี่ย ขวดหนึ่งเหรอ
เปลี่ยนกรองจะใช้อยู่ที่ 1.3 ลิตร
อันนี้ใส่กรองเหรอ อันนี้
อันนี้เฟืองท้ายครับ
อันนี้มันเฟืองท้าย2 ขวดอันนี้เราต้องใส่2 ขวดไหม
230
อ๋อ 200 อ๋
ml ใช่มันขวดละ120
อตามปริมาตรเขาเลยนะ
ตาม ใช่ครับตามคู่มือเขาเลย
อ๋อ 120 มิลลิลิตรนะครับ โอเคแล้วก็ไอ้นี่ 0.8
จุดแปด ถ้าไม่เปลี่ยนกรองประมาณ 1.1
ถ้าไม่เปลี่ยนความ
ถ้าเปลี่ยนกรองด้วย
1.1
1.3 ลิตร
โอเค1.3นะของ GPX หมดเลยนะครับ ดีแล้ว โอเค มีอะไรต่อช่าง
ใส่น็อตปิดรูน้ำมันเฟืองท้าย
อ๋อใส่ มันมีแหวนด้วยนะ
ใช่ครับเนี่ย
ใส่แหวนไหมยังโอเคมีแหวนทองแดงนะครับ
ใช่
น็อตเฟืองไอ น้ำมันเฟืองท้าย
ใช่ครับ
โอเค จะใส่กลับจะยากหน่อยเนาะ
ใช่
มันจะติดอ๋อฝาเติมอยู่นี่เหรอ
ร้อน ใช่ครับนี่ฝาเติมนี่
เติมอยู่นี่นะครับ
ฝาใช่ครับ
นะ ต้องเปลี่ยนพร้อมกันนะครับตรงนี้นะครับ โอเคเอาใส่บล็อกก็ได้นะครับ ต่อออกไปทางนี้อาจจะขันง่ายกว่า
อยู่ข้างในด้วย
อยู่ข้างในนะครับมีข้อต่อก็จะง่ายหน่อย โอเคแล้วก็ประแจบล็อกขันเข้าไป กล้องแก๊สเข้าไป ก็พอตึงมือนะเดี๋ยวแตกหักอะไรก็ว่ากันไป ทาน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับกรองใหม่ หรือบางคนก็อาจจะใช้เจลบีนะแล้วแต่นะใส่ตรงยางหน่อยนึง ท่อร้อนนะครับเดี๋ยวช่างต้องระวังนะครับมือพองนะ เพิ่งจอดร้อนๆนะครับ โอเค โอเคอยู่บล็อกอยู่ข้างนอกโอเคอยู่นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่นะสำหรับการ service นะครับ ไม่ต้องแกะไม่ต้องรื้อฝาด้านข้างเนาะ ก็สะดวกอยู่นะ โอเค แล้วก็ประแจเบอร์
30
30นะครับบล็อกประแจข้างนะประแจแหวนเนาะ
ใช่ครับเจแหวน
แหวนข้างนะมันจะเข้ามันติดนี่นะครับ มันจะติดกับท่อไอเสีย
โช้คดีไหมครับ
ดีดีครับนิ่มดีครับ
สอบข้างๆเนี่ยอันเนี้ย
นิ่มมาก <laughs> แล้วก็ใส่กรองเข้าไปนะครับ อันนี้กรองไอ้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย โอเค
กองตะแกรง
เอากรองตะแกรง อันเดิมแหละเช็ดหน่อย ไม่ได้เปลี่ยนนะกรอง ฝา กรองตะแกรงเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็เตรียมบล็อกขันนะครับ อันนี้เบอร์อะไรช่าง
เบอร์24
เบอร์24นะครับบล็อกเบอร์24เผื่อใครต้องซื้อ
ใช้แหวนก็ได้ถ้ามี
แจแหวนก็ได้นะครับ
ใช่แต่มันจะแคบหน่อย
ขันพออยู่นะครับ
ใช่
ช่างเราก็ขันให้ ตึงนะครับ อย่าแน่นมากนะเดี๋ยวเปาะ เตรียมกลวยเตรียมสายยางเนาะเติมน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับ
ใช่
นี่นะ ออกแบบมาโดยเฉพาะใช่ไหม นี่นะ
ทำเองเลยนี่
ทำเองนะครับเพื่อให้เติมง่ายนะครับ โอเค เจาะนะ มีไอตัวตวงนะครับ
เอาออกแค่10 ซีซี
อ๋อออกแค่10 ซีซีนะ
ใช่เพราะว่ามันเกิน200
อ๋อมันเกินนะครับ โอเคเกิน นะ ออก10 ซีซีนะครับมาตรฐานนะครับ
มาตรฐานมัน230 ml
200ครับ
บางศูนย์เขาใช้แค่ของได้
GPX ครับ อะไร
อันนี้
ให้เขา แล้วก็เทมีจุกปิดเรียบร้อยนะครับ เทอันนี้ก็หมดขวดเลยไม่ต้องออกนะ เป๊ะเลยตามมาตรฐานเลยนะครับ เผื่อใครทำเองก็เติมตามมาตรฐานได้น้ำหม้อน้ำยังไม่ต้องเปลี่ยนฮะต้องถ้าหม้อน้ำ12,000 กิโลนะ 1,200 2,000
1,200ครับ
1,200 กิโลนะค่อยเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเนาะ
ใช่
ชุดน้ำเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะ เครื่องท้ายเสร็จแล้วนะครับ เหลือปิดจุกปิดฝา น้ำมันเครื่องก็เจาะมีออกไหมเนี่ย
อ๋อครับเติมแค่1.3เพราะว่า 2ขวดมัน 1.6
อ๋อ 1.3 อ๋ออันนี้ 1.3นะ
ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
1,000 ไอ้ 1,300
1,300ใช่ครับ
ตวงนะครับ อ๋อมีปิดจุกเรียบร้อยนะครับก็ตวงให้ได้มาตรฐานนะ 1,300 มิลลิลิตรนะตัวนี้ใช่ปะ
ใช่
โอเค มาตรฐาน
อันนี้เหลือก็ลูกค้าเก็บไว้
เก็บไว้เติม เผื่อแห้งได้นะครับ โอ้ อันนี้ดัดแปลงเหมือนกันปะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็ดัดแปลงเติมจุกนะครับกลวย
จริงมันใช้กลวยได้
กลวยท่อย่นนะครับเท่าที่เห็น ก็รวดเร็วดีนะ ไม่ยากไม่ยากถ้าเครื่องมือพร้อมก็ไม่ยากนะ ถ้าไม่พร้อมก็ลำบากหน่อยนะครับ หมดแล้วนะครับ เกลี้ยงเกลาเลย ตามสเปคนะครับ โอเคครับปิดจุกนะครับ แต่ยังเฟืองท้ายนะช่างยังไม่ได้ปิดนะเฟืองท้าย บิดล็อกหน่อยนะครับ เดี๋ยวใครไปขันเล่นอีก ล็อกเฟืองท้ายนะครับ ไอ้ล็อกเติมน้ำมันเนาะ
ใช่ครับรูเติม
ฝาปิด เติมน้ำมันเฟืองท้ายปิดไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 1,000 กิโลแรกนะครับแต่ช่างแมวยืดเยื้อหน่อยถึง 3,000 นะครับ ก็ยังไม่โทรมเท่าไหร่ แล้วก็ได้น้ำมันนี่ไว้เติมได้นะครับ ไอ้นี่คืออะไรช่างไอ้นี่มันล้นออกไอ้นี่ต้องปล่อยออกไหม
ใช่ปล่อยออก
ไอ้นี่คือ น้ำมันเหรอ
ใช่มันดันขึ้น
อ๋อน้ำมันที่ดันขึ้นนะ โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับการเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ น้ำมันเฟืองท้ายเนาะของรถมอเตอร์ไซค์ GPX นะครับ ตัว GPX DCT 300 นะ รุ่นสปอร์ตนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็มีแถมนิดนึงต้องออกนะครับ เศษน้ำมันเครื่องเนาะ โอเคขับนิ่มดี แรงติดมือนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับใช้แล้ว โช้คนิ่มดีนิ่มดีนะโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็ ABS ก็ดีนะครับ ABS ดี ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ABS นี่นิ่มมาก แบบฉุกเฉินนี่อยู่หมัดเลยนะครับ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันตัวใหม่เนาะ
น้ำมันตัวใหม่ขวดดำครับ
ขวดดำนะครับ
ขวดดำของฝาทองสังเคราะห์ร้อยครับ
อ๋อสังเคราะห์ร้อยนะครับ
แล้วก็ 2ขวดแล้วก็อันนี้เฟืองท้าย2ขวดครับ
โอเค
อันนี้ไส้กรองน้ำมันจะเปลี่ยนครั้งเว้นครั้งนะครับ จะเปลี่ยนครั้งเว้นครั้งครั้งหน้าก็ไม่
โอเคก็คือจะรวมยอดเท่านี้นะครับ
ครับผมใช่ครับครั้งหน้าก็ไม่มีไส้กรองก็จะเหลือแค่2รายการบน
ถ้า600กว่าบาทจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งน้ำมันคนละตัว
น้ำมันคนละตัว
คนละตัวนะครับโอเค
ครับผม ก็ครั้งหน้าก็จะ
อย่างนี้ต้องลบไงเอ่ย
นี่ครับกดปุ่ม
กดโหมดแล้วครับ
ใช่กดค้างไว้
กดโหมดค้างนะครับ
ใช่
ลบ oil ด้วย
อันนี้จากกระพริบ แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่ง
กิโล อ๋อแล้วก็กดค้างนะครับ การ reset oil
แล้วก็ อันนี้กระพริบใช่ก็กดทีหนึ่งกดเนี่ยกดตรงนี้กดเฉยๆ
รอ oil อ๋อปุ่มเดียวเลย
ใช่ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ให้ oil หายไปนะครับเป็นการ reset เนาะ
ใช่
โอเค
เรียบร้อย
นะครับ